ภาครัฐนะครับได้จับมือกับภาคเอกชนจัดงานแถลงข่าว 30 ปี SP บ้านคาแคร์ส่งเสริมกิจกรรมประกวดผลิตภัณฑ์อาร์ตทอยโคราช รายได้นั้นมอบเพื่องานสาธารณกุศลครับ ที่ลานวาไรตี้ฮอลล์เดอะมอลล์โคราชพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานเปิดงานฉลอง 30 ปี SP บ้านคาแคร์พร้อมด้วยนายกิติศักดิ์ธีระวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายสุทธิรักษ์พันสายเชื้อ ประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมา นายปรีดาขจรโกวิทผู้บริหารบริษัท SP บ้านคาแคร์ ดร.วัชรี ปรัชญานุสรณ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วม นายปรีดาขจรโกวิทกรรมการผู้จัดการบริษัท SP บ้านคาแคร์ได้เปิดเผยนะครับว่าบริษัท SP บ้านคาแคร์เริ่มต้นกิจการเมื่อปี 2538 ให้บริการตกแต่งรถยนต์ครบวงจร นับตั้งแต่ปี 2538 จนถึงวันนี้ SP บ้านคาแคร์นั้นอยู่กับคนโคราชนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ 30 แล้ว ทีมบริหารจึงมีแนวคิดที่จะจัดกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจรวมถึงสร้างประโยชน์ให้คนในพื้นที่ อีกทั้งยังได้คืนกำไรให้กับลูกค้าที่ยืนหยัดเคียงคู่กันมา โดยกิจกรรมที่คืนกำไรให้กับลูกค้าและกระตุ้นการท่องเที่ยวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในโคราช กิจกรรมที่ 1 คือ C แรกนะครับก็คือ Art Toy Design Contest ภายใต้คอนเซปต์ Culture Connection in Korat on Art Toys by SP บ้านคาแคร์ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทาง SP อยากมีส่วนร่วมกับเมืองโคราช โดยใช้ Art Toy ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นำมาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารให้เห็นถึงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมา เราจึงจัดประกวดคือ Art Toy Design Contest ขึ้นครับ โดยผู้ที่ชนะผลงานจะถูกผลิตเป็นอาร์ตทอยจริงๆ แล้วก็นำออกจำหน่าย รายได้ทั้งหมดไม่หักนะครับพร้อมมอบให้กับ 3 หน่วยงานเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับจังหวัดนครราชสีมาดังนี้ 1. โครงการปรับปรุงสนามม้าเดิมเป็นสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 10 โดยกองทัพภาคที่ 2 2. สมทบทุนกองทุนโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และ 3. โรงพยาบาลค่ายสุรนารี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Creative Ninja Car Wrap นะครับ โดยบริษัท จะนำรถยนต์ EV มาแรป ลายกราฟิกให้มีอัตลักษณ์กลิ่นอายของความเป็นโคราช การท่องเที่ยวสถานที่สำคัญของเมืองในรูปแบบใหม่ ตีความใหม่ เพื่อให้คนรุ่นใหม่หันมาให้ความสนใจ อยากจะมาท่องเที่ยวแล้วก็ตามรอยสถานที่สำคัญของเมืองโคราชมากยิ่งขึ้น และกิจกรรมที่ 3 คอนเสิร์ต Regen to the Next Gen นะครับ โดยกิจกรรมนี้ทางบริษัทมีเป้าหมายอยากจะคืนกำไรให้กับลูกค้า คู่ค้า แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ SP บ้านคาแคร์เป็นกิจกรรมแทนคำขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเรามาถึงปีที่ 30 ซึ่งใน generation ต่อไปทางผู้บริหารนั้นก็มีนโยบายในการทำธุรกิจที่ไม่มุ่งเน้นแค่ผลกำไร เพื่อสร้างการเติบโตนะครับให้กับองค์กรเท่านั้น แต่ยังก้าวไปพร้อมกับความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย